การขายประกันชีวิต ตัวแทนจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องมีความรู้ รู้อะไร หนึ่ง รู้แบบประกัน สอง รู้สัญญาเพิ่มเติม นะครับ สาม รู้กฎหมายประกันชีวิต สี่ รู้ขั้นตอนการขายประกันชีวิต นะครับ เมื่อตัวแทนมีความรู้แล้ว หน้าที่ของตัวแทนคือออกไปบอกประโยชน์ของประกันชีวิต ประประโยชน์ของประกันชีวิตเบื้องต้นมีทั้งหมด ห้า ข้อ อันนี้เบื้องต้นนะ ยังไม่พูดทั้งหมด หนึ่ง ประกันชีวิตจะดูแลและรับผิดชอบค่ารักษาพยาบาลเมื่อผู้เอาประกันเกิดอุบัติเหตุหรือเจ็บป่วย สอง ประกันชีวิตจะดูแลและรับผิดชอบรายได้ที่มันขาดหายไป เมื่อผู้เอาประกัน อุบัติเหตุหรือเจ็บป่วยไปนอนพักรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาล เป็นประโยชน์ทั้งนั้นเลย สาม ประกันชีวิตจะดูแลและรับผิดชอบรายได้ที่มันขาดหายไปเมื่อผู้เอาประกันตกเป็นบุคคลทุพพลภาพ สี่ บริษัทประกันชีวิตจะดูแลและรับผิดชอบรายได้ที่มันขาดหายไปเมื่อผู้เอาประกันจากไป ห้า บริษัทประกันชีวิตจะดูแลและรับผิดชอบชีวิตความเป็นอยู่ของผู้เอาประกัน หลังเกษียณโดยจะจ่ายเป็นเงินบำเหน็จหรือบำนาญ นี่คือประโยชน์หลักๆของประกันชีวิต ห้า ข้อหลักๆเลยนะ ยังไม่รวมอย่างอื่น ความจริงมีมากกว่านี้ หน้าที่ของตัวแทนประกันชีวิตก็คือออกไปบอกประโยชน์ให้กับประชาชนเข้าใจ แล้วพอออกไปปุ๊บ ผู้มุ่งหวังก็มักจะมีข้อโต้แย้ง มักจะบอกว่าไม่เอาไม่ชอบไม่ทำไม่จำเป็น ไม่รู้จะได้จริงหรือเปล่า โกหกหลอกลวง ไม่ทำตามสัญญา และเก็บเงินไว้เองดีกว่า เยอะแยะมากมาย อันนี้เรียกว่าข้อโต้แย้ง แต่ นะครับ แต่ปัจจัยที่คนตัดสินใจซื้อประกันชีวิตมันมีอยู่ทั้งหมด ห้า ข้อ หนึ่ง ไว้วางใจเชื่อ ตัวแทนอุตสาหกรรมบริษัท นะครับ ทราบประโยชน์ จำเป็นต้องใช้ประโยชน์ ต้องการใช้ประโยชน์ ตัดสินใจซื้อตามกำลังทรัพย์ นี่คือปัจจัยที่ทำให้คนตัดสินใจซื้อประกันชีวิต แต่ตัวแทนกำลังไปบอกเขากลับวิ่งหนี เออ มันเกิดอะไรขึ้น นะครับ มาดูคุณสมบัติของคนที่จะตัดสินใจซื้อประกันชีวิต หนึ่ง มีตัง สอง ฟังเข้าใจ มีอำนาจในการตัดสินใจ มีความรัก มีความห่วงใย มีความรับผิดชอบ มีโอกาสเกิดอุบัติเหตุ มีโอกาสเจ็บป่วยพิการแก่ตาย ห้า อ่า สิบเอ็ด ข้อนี้ นี่คือคุณสมบัติของคนที่จะตัดสินใจซื้อประกันชีวิต เบื้องต้น หากเป็นคุณสมบัติ หากเป็นปัจจัยที่ทำให้คนตัดสินใจซื้อสินค้าทั่วไป มีอยู่ห้าข้อเหมือนกันนะครับ หนึ่ง ทราบประโยชน์ สอง จำเป็นต้องใช้ประโยชน์ สาม ต้องการใช้ประโยชน์ สี่ ไว้วางใจ ห้า กำลังเงิน นั่นคือสินค้าทั่วไป แต่ประกันชีวิตมันเปลี่ยนเอาข้อที่สี่มาเป็นข้อที่หนึ่ง นั่นก็คือการทำให้ไว้วางใจ เพราะเมื่อกี้ตัวแทนกำลังจะออกไปบอกประโยชน์ ผู้มุ่งหวังกลับวิ่งหนี เป็นเพราะว่าเขากลัวได้ซื้อ เขาไม่เชื่อ ไม่เชื่อตัวแทน ไม่เชื่ออุตสาหกรรม ไม่เชื่อบริษัทเป็นต้น วิธีการที่มันถูกต้องที่สุดก็คือ นั่นต้องเปิดใจให้ได้เสียก่อน เปิดใจยังไม่ได้ อย่าเพิ่งเสนอขายอะไรเด็ดขาดนะ ย้ำเปิดใจยังไม่ได้ อย่าเพิ่งนำเสนอขายอะไรโดยเด็ดขาด ต้องเปิดใจให้ได้ ทำให้เชื่อ ทำให้ชอบ ทำให้ยอมรับ เมื่อเขาเชื่อ เมื่อเขาชอบ เขายอมรับ เขาจะรับฟัง เมื่อเขารับฟังแล้ว เขาจะเข้าใจ เป็นข้อที่สองของตัวคุณสมบัติ เมื่อเขาเข้าใจ เขาจะเห็นความจำเป็น เขาจะทราบประโยชน์ แล้วเขาจะเห็นความจำเป็น แล้วก็จะเกิดความต้องการ ท้ายสุดตัดสินใจซื้อตามกำลังทรัพย์ นี่คือวิธีการขายที่มันถูกต้อง อย่าแบกแบบประกันไปขายนะ มันขายไม่ได้หรอก ไม่มีใครอยากซื้อนะครับ จงขายประโยชน์ของมันให้ได้ เปิดใจให้ได้ ก่อนนำเสนอขายทุกครั้งนะครับ